พี่สินะคะ มีความประสงค์คือจากใจเลยอยากจะมาอ่าน คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะคะ เอ่อ เกี่ยวกับการกำเหนิดสัตว์ ง้วนดินแล้วก็โลกธาตุนะคะ แบบย่อจากพระสูตร อัคคัญญสูตรนะคะ พี่สิขอเรียนทุกคนว่าคลิปนี้ พี่สิอยากทำด้วยใจจริงค่ะ เพราะตัวเองอ่านแล้วมีความ เอ่อ ซาบซึ้งในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันเลยนะคะ การกำเหนิดสัตว์ ง้วนดิน โลกธาตุนะคะ คัดย่อจากพระสูตร อัคคัญญสูตรนะคะ เมื่อโลกพินาศสัตว์ส่วนใหญ่ไปเกิดในชั้นอภัสรพรหม ระยะการยืดยาวนานช้านานมาโลกกำลังพินาศ สัตว์โดยมากจะไปเกิดในชั้นอาภัสรพรหม สัตว์เหล่านั้นได้สำเร็จทางใจ มีปิติเป็นอาหาร มีรัศมีซ่านออกจากกาย สัญจรไปในอากาศ อยู่ในวิมานอันงาม สถิตอยู่ในภพนั้น สิ้นการยืดยาวนาน ต่อมาโลกเจริญขึ้น สัตว์ใน ชั้นอภัสรพรหมพากันมาสู่โลก มีรัศมีรอบกาย มีสมัยบางครั้งบางคราว ที่โลกนี้กลับเจริญขึ้น สัตว์จะพากันจุติ จุติคือเคลื่อนนะคะ สัตว์จะพากันจุติจากชั้นอาภัสรพรหมลงมา และสัตว์นั้นได้สำเร็จทางใจ มีปิติเป็นอาหาร มีรัศมีซ่านออกจากกาย สัญจรไปมาในอากาศ แต่เดิมจักรวาลยังมืดมิด และเต็มไปด้วยน้ำ ยังไม่มีดวงดาวต่างๆ เดิมทีจักรวาลเป็นน้ำทั้งหมด จักรวาลน่ะเต็มไปด้วยน้ำทั่วจักรวาลนะคะ เป็นจักรวาลที่มืด ไม่เห็นอะไร ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ยังไม่ปรากฏ ดวงดาวนักษัตริย์ยังไม่ปรากฏ กลางวันกลางคืนยังไม่ปรากฏ เดือนหนึ่ง และกึ่งเดือนก็ยังไม่ปรากฏ ฤดูและปีก็ยังไม่ปรากฏ เพศชาย เพศหญิงก็ยังไม่ปรากฏ สัตว์ทั้งหลาย ถึงซึ่งอันนับว่าสัตว์เท่านั้น ต่อมานะคะ ปรากฏง้วนดินลอยบนน้ำ สัตว์จึงลองชิม รู้สึกซาบซ่าน ครั้นการยืดยาวนาน เกิดง้วนดินลอยอยู่ในน้ำ เหมือนเหมือนนมสดที่เคี่ยวให้งวด แล้วตั้งทิ้งไว้ให้เย็น จับเป็นฝ้า ง้วนดิน มีสี กลิ่นรส คล้ายเนยใส หรือเนยข้น มีรสหวานอร่อย ดุจรวงผึ้ง ต่อมามีสัตว์ส่วนหนึ่งเป็นคนโลน พูดว่า นี่ นี่อะไร แล้วเอานิ้วช้อนง้วนดิน ลองชิมดู รู้สึกซาบซ่าน จึงเกิดความอยากขึ้น สัตว์พวกอื่นก็พากันลองลิ้มดู ต่อมาสัตว์เหล่านั้นพยายามปั้นง้วนดินให้เป็นคำคำด้วยมือแล้วบริโภค ต่อมานะคะ เมื่อสัตว์เริ่มกินง้วนดินพอใจในรสรัศมีก็หายไป ระบบจักรวาลก็ปรากฏ เมื่อพวกสัตว์พยายามปั้นง้วนดินให้เป็นคำคำด้วยมือและบริโภคอยู่นั้น รัศมีของสัตว์เหล่านั้นก็หายไป แล้วจากนั้นดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ก็ปรากฏ ดาวนักษัตริย์ทั้งหลายก็ปรากฏ กลางคืนกลางวันก็ปรากฏ เดือนหนึ่งและกึ่งเดือนก็ปรากฏ ฤดูและปีก็ปรากฏ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แล โลกนี้ก็จะกลับเจริญขึ้นมาอีก